สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์พลังตัวเลขนะคะชาวราศีมีนนะคะประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะในการพยากรณ์ครั้งนี้ค่ะจะมุ่งเน้นดูกลุ่มดาวจรและดาวใหญ่ที่สถิตอยู่ในภพเดือนประจำเดือนกรกฎาคมเป็นหลักนะคะโดยจะดูนะคะทั้งจุดแข็งจุดดีและจุดที่ต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะในเดือนนี้ค่ะชาวราศีมีนนะคะมีสามดาวนะคะที่ถือว่านะคะตกราชาโชคส่งผลด้านดีให้กับชาวราศีมีนนะคะกำลังด้านดีนั่นเองนะคะดาวแรกเลยคือดาวอาทิตย์นะคะจะโยกเข้าในกลุ่มของปุตตะหรือบุตรบริวารนะคะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะกำลังในส่วนของบริวารบุตรค่ะก็จะส่งผลเรื่องดีๆให้นะคะนอกจากนี้ค่ะนะคะจะเข้านะคะตั้งแต่วันที่สิบหกกรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะฉะนั้นนะคะในส่วนของดาวอาทิตย์นะคะหลังวันที่สิบหกนะคะจะโยกเข้านะคะในส่วนของบุตรบริวารจะมีเสน่ห์นะคะบริวารทำงานนะคะถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับผู้คนมีบริวารก็จะเกื้อหนุนช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จนะคะในส่วนของบุตรนะคะช่วงนี้นะคะก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับบุตรเกิดขึ้นด้วยส่วนอีกกลุ่มดาวหนึ่งก็คือดาวอังคารค่ะนะคะดาวอังคารจะโยกเข้านะคะในส่วนของมิตรสหายนะคะในช่วงนะสิบสามเป็นต้นไปค่ะส่งผลด้านอะไรนะคะช่วงนี้ค่ะนะคะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้คนมีเกณฑ์นะคะพบปะผู้คนนะคะนำพาโชคการเงินหรือความสำเร็จมาให้นะคะเนื่องจากภพ สหัชชะยังมีดาวพฤหัสดาวแห่งสติปัญญาดาวแห่งคู่นะคะคู่สำเร็จนั่นเองนะคะและมีดาวพระศุกร์อยู่นะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังมีจุดดีจุดต้องระวังก็คือต้องระวังความร้อนของดาวอังคารเพราะดาวอังคารเป็นกลุ่มที่นะคะกลุ่มดาวแรงนั่นเองนะคะเป็นธาตุไฟฉะนั้นต้องระวังนะคะธาตุไฟคือความร้อนอารมณ์หงุดหงิดโมโหง่ายเหล่านี้ค่ะต้องใจเย็นๆไว้นะคะเพราะจะเกี่ยวข้องกับการพบปะผู้คนสังคมค่ะนะคะแต่เนื่องจากอิทธิพลดาวพฤหัสส่งผลด้านดีนะคะอ่ามากกว่าด้านร้ายถ้าบวกกันแล้วจะเป็นคู่ที่เกื้อหนุนมากกว่าด้านร้ายแต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะเนื่องจากนะคะการพบปะผู้คนนะคะก็ให้ทำแผนมีแผนมีวินัยใจเย็นๆโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ทำงานเกี่ยวกับครูโค้ชอาจารย์โดยเฉพาะเกี่ยวกับการสอนคนเหล่านี้ค่ะให้มุ่งเน้นนะคะใจเย็นๆไว้ค่ะอย่างเช่นเป็นครูเป็นโค้ชหรือสอนธรรมะช่วงยุคนี้กำลังเดือดเลยเรื่องธรรมะเรื่องการสอนนะคะถ้าเราเข้าไปเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นต้องมีสติต้องมีปัญญาอย่าใจร้อนโดยเด็ดขาดค่ะนะคะไม่อย่างนั้นก็อาจจะ อ่ะนะคะก็อาจจะส่งผลด้านไม่ดีให้กับ นะคะตัวตนเรานั่นเองนะคะฉะนั้นค่ะดาวอังคารหมายถึงร้อนแรงให้ใจเย็นๆไว้ค่ะนะคะมาดูต่อมาค่ะนะคะดาวอังคารแล้วดาวต่อมาคือดาวนะคะดาวพระศุกร์ค่ะจะโยกเข้านะคะจะโยกเข้า อ่าในส่วนของปุตตะบุตรบริวารเช่นเดียวกันตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปส่งผลด้านอะไรดาวพระศุกร์นะคะหมายถึงนะคะอ่านะคะเรื่องการเงินเรื่องความรักเรื่องสติปัญญาเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการค้าโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าช่วงนี้จะนะคะค่อนข้างสื่อสารเจรจาอะไรลุล่วงไปได้ด้วยดีได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้คนเนื่องจากนะคะในภพเรือนปุตตะมีดาวประจำคือดาวจันทร์นะคะนอกจากนี้เล็งไปที่ดาวพระเสาร์นะคะพระเสาร์เล็งมานั่นเองมีดาวพระเกตคือดาวนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งมาด้วยค่ะและอยู่ในภพราภะฉะนั้นช่วงนี้จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นด้วยและบวกกับตกราชาโชคฉะนั้นบุตรบริวารจะให้โชคให้ลาภค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของกลุ่มดาวที่โคจรแล้วส่งผลตกราชาโชคด้านกำลังดีๆค่ะฉะนั้นเดือนนี้ค่ะนะคะขยันขันแข็งลุยเต็มที่มีระบบมีระเบียบในการใช้เงินนะคะและก็อย่าใจร้อนความโชคดีก็จะมาหาคุณค่ะการเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามานี่คือกลุ่มดาวเดินดาวจรประจำเดือนนะคะมาดูในส่วนของกลุ่มดาวใหญ่กันบ้างค่ะดาวพฤหัสอยู่ในภพ นะมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมจะมีดาวอังคารมานะคะโคจรนะคะโคจรมาสถิตอยู่ด้วยฉะนั้นช่วงนี้ค่ะการพบปะผู้คนนะคะก็จะถือว่าทำอะไรจะประสบความสำเร็จค่อนข้างง่ายการพบปะผู้คนก็จะทำให้นะคะคุณเห็นโอกาสเห็นนะคะไอเดียสิ่งต่างๆนะคะช่องทางใหม่ๆให้กับคุณค่ะฉะนั้นค่ะรอบคอบนะอย่าใจร้อนอย่างเดียวค่ะความโชคดีจะมาเยือนคุณค่ะเพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งสติปัญญาดาวแห่งการเรียนรู้ดาวแห่งการพัฒนาตนเองแล้วดาวแห่งการพูดจานะมีแต่คนรักฉะนั้นนะคะให้ใจเย็นๆมีระบบมีระเบียบโดยเฉพาะหากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนนะคะอ่าอย่าใจร้อนอย่างเดียวรายได้การเงินจะเข้ามาหาคุณโอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณค่ะนะคะจะมีช่องทางใหม่ๆนะคะนอกจากนี้ดาวใหญ่อีกหนึ่งดาวคือดาวมฤตยูดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งกระแสใหม่เทคโนโลยีออนไลน์โซเชียลมีเดียนะคะยังหมายถึงนะคะดาวนะคะที่ จะทำให้คุณนี่นะคะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะด้านดีของมฤตยูจะเกี่ยวกับอาชีพงานนะคะแต่ด้านที่ต้องระวังนะคะเพราะดาวมฤตยูนะคะบางครั้งจะเบื่อหน่ายง่ายหรือ นะคะอ่ะอารมณ์เช่นเดียวกันจะเกี่ยวกับอารมณ์เช่นเดียวกันค่ะนะคะเพราะเป็นดาวแห่งทำลายนะคะฉะนั้นต้องใจเย็นๆเช่นเดียวกันนะคะเพราะจะเพราะอยู่ในภพนะคะมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมนะคะพูดง่ายคือมันเกี่ยวกับคนนั่นเองฉะนั้นนะคะจุดที่ดีคืออาชีพค่ะนะคะสติปัญญานะคะสติปัญญานะคะนี่คือนะคือภายในของคุณเลยค่ะนะคะสิ่งที่ต้องระวังคืออารมณ์อย่างเดียวนะคะแล้วความโชคดีก็จะมาเยือนคุณค่ะมาดูในส่วนดาวใหญ่ต่อมาราหูอยู่ใน นะคะภพลัคนานะคะอยู่หรือตัวตนของชาวราศีมีนนะคะส่งผลด้านอะไรมีดาวประจำคือดาวพฤหัสนะคะดาวพฤหัสบวกกับดาวราหูก็ส่งผลด้านดีนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังของดาวมฤตยูเอ่อขออภัยราหูคือการนะคะทำอะไรตามใจตนเองนะคะเชื่อมั่นในตนเองสูงเกินไปและที่สำคัญอย่าเชื่อคนอื่นง่ายนะคะนะคะนี่คือในความหมายของราหูคือบางครั้งจะยึดมั่นถือมั่นหรือนะคะลุ่มหลงอะไรง่ายๆตรงนี้ต้องระวังนะคะอ่าจุดที่เขาเรียกว่าจุดอ่อนจุดไม่ดีของราหูหรือหมายเลขแปดนะคะเพราะบางครั้งจะเชื่อคนอื่นง่ายหรือนะคะยึดมั่นมากเกินไปนะคะหลงไหลอะไรมากเกินไปนะคะเพราะมันอยู่ในลัคนาด้วยนะคะตัวตนด้วยถ้าเป็นอุปนิสัยเนี่ยนะคะถ้ามีลักษณะอุปนิสัยแบบนี้เนี่ยต้องระวังต้องฝึกมันฝึกสติมันฝึกสมาธิและก็ไม่เชื่อคนง่ายใครมาพูดชวนให้ทำอะไรนะคะง่ายๆไวๆนะคะหรือโดยเฉพาะในยุคนี้มีกระแสโซเชียลมีเดียออกมาเยอะแยะดราม่าต่างๆเราอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อนะคะหรือไปยึดมั่นถือมั่นในข่าวต่างๆมากจนเกินไปแล้วไปร่วมนะ จอยอย่างเช่นนะคะอ่ะเขากำลังมีดราม่าเราก็โหไปเชื่อข่าวนั้นเลยไปโจมตีเลยนะคะคอมเมนต์ลบเราจะเดือดร้อนนั่นเองตรงนี้ให้ระวังนะคะเราฟังหูไว้หูค่ะนะคะหรือฟังได้ค่ะแต่อย่าไปร่วมแสดงความคิดเห็นในเชิงลบๆค่ะนะคะไม่อย่างนั้นก็จะมีปัญหาตามมานะคะเพราะจะสร้างปัญหาหรือความเดือดร้อนให้กับเรานั่นเองนะคะนี่ก็คือนะคะด้านไม่ดีของดาวราหูคือการเชื่อง่ายการหลงคารมนะคะหรือยึดมั่นถือมั่นค่ะทางธรรมะเขาเรียกว่ายึดมั่นถือมั่นค่ะฉะนั้นค่ะวิธีแก้ก็ต้องมีสติค่ะเพราะมันอยู่ในภพตัวตนลัคนาด้วยนะคะฉะนั้นต้องมันฝึกสติมันฝึกสมาธินะคะเพื่ออะไรให้เรามีสติมีสมาธิไม่เชื่อหรือหลงหลงอะไรง่ายๆค่ะนะคะอ่ะนี่ก็คือด้านไม่ดีนะคะหรือด้านต้องระมัดระวังถ้าด้านดีๆอาชีพเลยค่ะ ราหูอาชีพที่โดดเด่นอาชีพหมอดูอาชีพดารานักร้องพิธีกรนะคะอ่าหรืองานโซเชียลมีเดียคุณทำงานเหล่านี้ที่อยู่ในความสุจริตถูกต้องอะนะคะทำแบบอาชีพสัมมาอาชีพคุณลุยๆเลยคุณจะปังจะรวยจะดังค่ะเพราะถ้าทำงานสอดคล้องแล้วเรายึดในสิ่งที่ถูกต้องก็จะประสบความสำเร็จค่ะนะคะนำเทคโนโลยีออนไลน์โซเชียลมีเดียเอามาประกอบในการช่วยทำงานให้กับคุณคุณก็มีเกณฑ์ดังปังสำเร็จเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณค่ะนะคะนี่ก็คือด้านดีๆของราหูค่ะสิ่งที่ต้องระวังของรางของดาวราหูอย่างที่อาจารย์บอกนะคะจุด อ่อนของดาวราหูก็ต้องระวังเพราะเนื่องจากราหูยังนะคะอยู่ในลัคนาแล้วยังอยู่ในภพวินาศด้วยต้องระวังนะคะผู้คนนะคะอ่าระวังผู้คนการคิดมากการวิตกกังวลนะคะฉะนั้นนะคะอ่ะวิธีแก้เราก็มีระบบมีระเบียบนะคะอย่าเพิ่งเชื่อด่วนตัดสินใจเชื่อใครง่ายตรวจทานดีๆตรวจสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้ดีนะคะมันก็จะลดความเสี่ยงให้กับเราได้ค่ะมาดูกลุ่มดาวต่อมาคือดาวพระเสาร์อยู่ในภพวินาศและมีดาวประจำคือดาวราหูด้วยฉะนั้นนะคะอ่าในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะอ่าดาวพระเสาร์จะหมายถึงอุปนิสัยด้วยนะคะการเข่งนะคะเข่งเครียดเกินไปก็จะส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพแล้วก็นะคะอ่าทำอะไรที่นะคะที่มันซีเรียสมากเกินนะคะหรือเข้มข้นเกินไปก็จะส่งผลไม่ดีให้กับตัวเองนะคะเรื่องสุขภาพนั่นเองนอกจากนี้เรื่องของที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะเรื่องนะคะเรื่องเกี่ยวกับนะคะผู้คนนะคะผู้คนที่นะคะอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรานั่นเองนะคะอ่ะฉะนั้นดาวพระเสาร์นะคะต้องระวังการคิดมากการวิตกกังวลค่ะนะคะเนื่องจากมันอยู่ในวินาศนอกจากนี้นะคะดาวพระเสาร์ยังอยู่ในภพราพะโชคลาภด้วยแล้วมีดาวโคจรมาสถิตนะคะในภพราพะโชคลาภคือดาวพระเกตส่งผลด้านอะไรอิทธิพลด้านดีมากกว่าด้านร้ายคือโชคลาภนะคะฉะนั้นค่ะมันทำบุญทำทานไว้เปิดรับโชคเปิดรับลาภค่ะนะคะคุณก็มีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นด้วยในเดือนนี้ฉะนั้นให้ระวังการคิดมากการวิตกกังวลการเชื่อคนอื่นง่ายนะคะจะเซ็นเอกสารใดๆจะเจรจาอะไรก็อย่าใจร้อนตรวจทานดีๆค่ะก็จะลดความเสี่ยงนะคะอ่ะถ้าเราไม่ประมาทกับชีวิตค่ะเราก็จะมีแต่ความโชคดี อ่ะนี่ก็คือกลุ่มดาวใหญ่กลุ่มดาวย่อยค่ะต้องบอกก่อนนะคะการพยากรณ์ของอาจารย์เป็นเพียงแค่เกณฑ์ภาพรวมเท่านั้นไม่ได้หมายถึงดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะเพราะแต่ละคนยังต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดซึ่งจะต้องไปดูเป็นการส่วนตัวเฉพาะฉะนั้นการดูแบบ ราศีมันเป็นเป็นเพียงเกณฑ์ภาพกว้างๆเท่านั้นนะคะ มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้กับทุกคน บางคนก็อาจจะเจอสภาวะนี้ บางคนก็อาจจะไม่ได้เจอเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ ฉะนั้นเราแค่ไม่ประมาทค่ะ การพยากรณ์ก็เหมือนกับไม่ให้เราประมาทกับการใช้ชีวิต สิ่งสำคัญเลยค่ะนะคะ หมอดูประจำตัวของทุกท่านที่แม่นยำที่สุดก็คือจิตวิญญาณของทุกท่านนะคะ ก็คือจิตและใจค่ะ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าเราค่ะควบคุมความคิดอารมณ์เราได้ค่ะ การกระทำเราก็ควบคุมได้ไปโดยอัตโนมัติชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็อยู่ที่จิตและใจเราค่ะ ทั้งสองอย่างเนี่ยอยู่ภายใต้จิตวิญญาณของทุกท่านค่ะ ฉะนั้นมันฝึกสติมันฝึกนะคะ สมาธิค่ะ ยกจิตยกใจเราให้สูงขึ้นค่ะ เมื่อจิตเราสูงขึ้นคืออะไร คือความสงบค่ะนะคะ ความสงบเนี่ยแหละเขาเรียกว่าจิตละเอียด จิตมันสูงขึ้น เราก็จะนะคะทำอะไรด้วยเหตุและผลไม่ประมาทกับชีวิตไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์นะคะนะคะภัยต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรานั่นเองนะคะอ่ะนี่ก็คือกลุ่มดาวใหญ่ดาวย่อยค่ะ เรามาเจาะดูนะคะ งานเงินความรักนะคะ แล้วก็สุขภาพรวมถึงข้อระมัดระวังตามดวงชะตากันค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ ในส่วนของการงานค่ะ ในเดือนนี้ค่ะ พบกัมมะการงานค่อนข้างโดดเด่นมีดาวพฤหัสนะคะ แล้วดาวพฤหัสก็ไปอยู่ในภพมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมช่วงนี้ค่ะ จะได้รับการช่วยเหลือเพื่อนฝูงสังคมให้การงานประสบความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่รัก เกื้อหนุนนะคะ สติปัญญานำพาให้ทำงานประสบความสำเร็จค่ะ เพราะดาวพฤหัสจะหมายถึงสติปัญญาเฉลียวฉลาดค่ะนะคะ สนใจเรียนรู้พัฒนาตนเอง ช่วงนี้คุณทำงานคุณจะนะคะ สนใจการเรียนรู้พัฒนาตนเอง มีปฏิภาณไหวพริบแก้ปัญหานะคะ เก่งฝีมือดีผู้หลักผู้ใหญ่รักค่ะนะคะอ่ะอาจจะมีบ้างนะ ผู้คนที่อิจฉามีบ้างค่ะ เนื่องจากนะคะ ดาวอริค่ะ ดาวอรินะคะ ก็คือดาวอาทิตย์นั่นเอง ก็อาจจะมีคู่แข่งบ้างหรือคนนะคะ แข่งขันเราบ้าง แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะนะคะ ถูกต้อง แม้มีคนอิจฉาค่ะนะคะ เราก็อยู่ในนะคะ สัมมาอาชีพทำงานด้วยความรักนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะรักคุณค่ะ ฉะนั้นให้ยึดทำงานด้วยความถูกต้อง มีคนอิจฉาคนอิจฉาจะหายไปเองนะคะ นี่ก็คือในเรื่องของการงานค่ะ ฉะนั้นการงานค่ะโดดเด่นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะ ถ้าการค้าการขายช่วงนี้ค่ะ กอบโกยเลยค่ะนะคะ ลุยขยันเต็มที่การเงินคุณก็จะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำให้กับคุณนะคะ ดาวการเงินของคุณคือดาว อังคารค่ะนะคะ ระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสามค่ะ ขยันอดทนคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ หลังวันที่สิบสาม ดาวอังคารโยกเข้านะคะ มิตรสหายนะคะ การพบปะผู้คนตกราชาโชคด้วย ฉะนั้นคุณก็ขยันขันแข็งทำงานเต็มที่ค่ะ คุณจะมีมิตรที่ดีให้โชคให้ลาภคุณค่ะนะคะ อ่า มีเกณฑ์ได้ลาภ มีเกณฑ์นะคะ อ่า พบมิตรแล้วเห็นโอกาสช่องทางใหม่ๆ ทำให้คุณมีรายได้เกิดขึ้นนั่นเอง นี่ก็คือในเรื่องของการงานค่ะนะคะ ปัญหาที่มีนะ ถ้ามีเรื่องราวคดงคดีความนะคะ คุณจะแก้ปัญหาสิ่งต่างๆไปด้วยสติปัญญา ฉะนั้นสติปัญญาจึงสำคัญ อย่าเร่งรีบ อย่าใจร้อนนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะคุณจะมีเกณฑ์นะคะ อ่า มีผู้คนนะคะ มิตรสหายเนี่ยนะ ความสัมพันธ์นะคะ คอยเกื้อหนุน คอยช่วยเหลือนะคะ อ่า มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีจะทำให้นะคะ ได้ประโยชน์ต่างๆ ทำอะไรก็ราบรื่นก้าวหน้าช่วงนี้นะคะ เนื่องจากนะคะ อ่า ดาวนะคะ ดาว อ่า อังคารนะคะ โยกเข้ามิตรสหายเพื่อนฝูงสังคม ฉะนั้นช่วงนี้มิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมนะคะ จะให้ประโยชน์นะคะ ให้ความสำเร็จช่วยเหลือแก้ไขนะคะ สิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จนั่นเอง ฉะนั้นอย่าใจร้อนอย่างเดียวนะคะ ทำอะไรด้วยความรอบคอบ คุณก็จะมีโชค มีลาภ มีเงินนะคะ จากมิตรสหายเพื่อนฝูงการงาน คุณก็จะประสบความสำเร็จราบรื่นค่ะนะคะ นอกจากนี้ใครทำงานที่กลุ่มเกี่ยวกับดาราพิธีกรนะคะ หรือใช้นะคะ เทคโนโลยีออนไลน์โซเชียลมีเดียเอามาประกอบในการทำงาน ก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จโด่งดังปังๆไปเลยค่ะ ฉะนั้นให้ยึดทำในสิ่งที่ถูกให้นะคะ ใน ในสิ่งที่ถูกที่ต้องค่ะ อะไรที่สร้างดราม่าหรือทำข่าวร้ายๆเท็จๆเลี่ยงอย่าไปทำนะนะคะ อย่างที่เราเห็นในประเทศไทยเราก็มีพวกนะคะ อ่า คนที่ทำนะคะ อ่า ทำงานนะคะ ในส่วนที่ไม่เปิดเผยตัวตนหรือสร้างดราม่าต่างๆ ตรงนี้ก็เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณดังได้คุณก็ดับได้นะคะ อ่ะ เพราะอิทธิพลดาวราหูทำสิ่งที่ถูกก็ดังปั้งนะคะ มีแต่คนรักคนชอบ แต่ถ้าทำในสิ่งที่ผิดก็อาจจะมีคนซ้ำเติมได้ ฉะนั้นก็ต้องระวังนะคะ อ่ะ นี่ก็คือในกลุ่มของการงานนะคะ ฉะนั้นงานที่ดังสรุปงานกลุ่มพิธีกรดารา โซเชียลมีเดีย ศิลปินค่ะนะคะ นักอ่านข่าวค่ะ รวมถึงคนที่ทำงานที่ใช้เครื่องมือโซเชียลมีเดียจะดังจะปังค่ะ ช่องคนจะดูเยอะค่ะ เขาเรียกว่าจะมีแฟนคลับแฟนเพจนั่นเองปัง ฉะนั้นให้ทำสิ่งที่นะ สัมมาอาชีพ ถูกต้องจริงใจกับคน คุณก็จะดังมีแฟนคลับคุณมากขึ้นค่ะนะคะ นอกจากนี้นะคะ กลุ่มงานที่นะคะ อ่า ใครนะคะ กลุ่มงานที่ทำเกี่ยวกับครูอาจารย์ค่ะนะคะ ครูอาจารย์สอนต่างๆ คุณนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะดังปังเช่นเดียวกัน ขยันไปเลยค่ะ สอนให้ความรู้คน ด้วยสิ่งที่ถูกที่ต้องก็ดังปังอะนะคะเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งครูอาจารย์ผู้ให้ความรู้โค้ชค่ะนะคะอยู่ในภพกรรมะงานเหล่านี้ก็ดังปังอะนะคะรวมถึงนะคะนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายค่ะช่วงนี้ค่ะเนื่องจากดาวแห่งธุรกิจคือดาวพระศุกร์เล็งมาที่กรรมะนะคะแล้วมีดาวพฤหัสอยู่ในภพด้วยฉะนั้นช่วงนี้มิตรสหายผู้คนสังคมค่ะจะนะคะอ่ะจะช่วยเหลือเกื้อหนุนค่ะนะคะ นะคะฉะนั้นการค้าการขายก็หมายความว่าจะมีแฟนคลับมีลูกค้าประจำลูกค้าใหม่ก็ทำให้ค้าขายดีนั่นเองนะคะมาดูต่อมาส่วนใครเป็นนักลงทุนช่วงนี้เป็นยังไงให้มีแผนมีระบบดีๆใจเย็นๆอย่าใจร้อนการลงทุนคุณจะประสบความสำเร็จค่ะนะคะอย่าใจร้อนอย่างเดียวเพราะการเงินของคุณค่ะมันดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภมีดาวประจำคือดาวพระเสาร์บวกกับดาวพระเกตนะคะนะพบการเงินนะคะฉะนั้นต้องมีสติอย่างเดียวอย่าใจร้อนการเงินก็จะเข้ามาหาคุณนะคะเนื่องจากดาวแห่งการเงินค่ะมาดูในส่วนของการเงินนะคะพบการเงินคือกระดุมพระนะคะกระดุมพระนะคะมีดาวอังคารและราพะโชคลาภนะคะรวมถึงการเงินด้วยมีดาวประจำคือดาว นะคะดาวพระเสาร์นะคะส่งผลด้านอะไรการเงินในเดือนนี้ค่ะมีเกณฑ์มีโชคก้อนใหญ่มีนะคะเนื่องจากอิทธิพลดาวอาทิตย์ดาวพระศุกร์เล็งมาและตกราชาโชคด้วยมีดาวนะพระเกตนะคะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีเก่าเกื้อหนุนฉะนั้นมีเกณฑ์มีโชคก้อนใหญ่หาเงินเก่งช่วงนี้ค่ะดวงการเงินค่อนข้างโดดเด่นการเงินดีหาเงินเก่งใช้เงินเก่งด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ต้องมีระบบมีระเบียบในการใช้จ่ายเงินค่ะเพราะเดือนนี้คุณจะขยันยิ่งขยันยิ่งรวยยิ่งขยันได้นะคะได้เงินมากขึ้นค่ะนะคะความเป็นที่ชื่นชอบทำให้หาเงินได้ดีปัญหาจะลดน้อยลงได้เงินและเสียเงินนะเพราะนะคะให้ระวังจะเสียเงินในเรื่องของความรักด้วยก็แล้วกันสายเปย์ต่างๆนะคะอย่าละเลยนะคะในการนะคะมีวินัยในการใช้เงินนะคะมัธยัสถ์หรือมีนะคะบริหารเงินให้เป็นค่ะเขาเรียกว่าทำบัญชี นะคะอุดรอยรั่วไว้ก่อนค่ะนี่ก็คือในเรื่องของการเงินและโชคลาภสรุปแล้วการเงินเดือนนี้ค่ะโอ้โหคุณขยันไปเลยค่ะเพราะเงินจะหลั่งไหลเข้ามาค่ะเพราะเป็นเดือนแห่งการหาเงินเก่งของคุณค่ะใครยิ่งขยันยิ่งยิ่งรวยค่ะพอมีเกณฑ์มีโชคก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นด้วยค่ะแต่ก็มีรอยรั่วอยู่ด้วยนะคะเนื่องจากดาวพระ พระศุกร์แม้จะตกราชาโชคแต่มันตกมรณะด้วยนะคะฉะนั้นนะคะ ป้องกันไว้ก่อนค่ะอุดรอยรั่วมีวินัยในการใช้จ่ายเงินค่ะอย่าใช้ตามใจตัวเองใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นและก็อย่าเชื่อคนง่ายหรือใครนะมาหยิบยืมเงินช่วงนี้ก็เลี่ยงเลี่ยงไว้ได้ดีเพราะจะไม่ได้คืนฉะนั้นก็นะคะอ่ะไม่ประมาทนั่นเองนะสรุปเรื่องการเงินนะคะเดือนนี้เตรียมปั้งได้เลยเงินจะหลั่งไหลเข้ามาค่ะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยค่ะนี่ก็คือในเรื่องของการเงินค่ะ มาดูในส่วนของเรื่องของความรักค่ะ คนโสดนะ มีเซนส์จะนะคะ ในเรื่องของความรักจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ ดาวนะคะ เนื่องจากดาวจันทร์ค่ะ สถิตอยู่ในภพเรือนคู่ครองนะคะ ปัตตานีคือคู่ครองหรือความรักความสัมพันธ์รวมถึงหุ้นส่วนนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงาน อ่า มีเกณฑ์นะคะ หุ้นส่วนนะ ช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะ อ่า หรือได้ ได้รับการอุปถัมภ์จากหุ้นส่วนนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของทำธุรกิจมีหุ้นส่วนช่วงนี้หุ้นส่วนจะนะคะ อ่า ค้ำชุนอุปถัมภ์ให้งานประสบความสำเร็จนะคะ ลุร่วงไปด้วยดีดีค่ะ สื่อสารการพูดคุยนะคะ จะมีความเข้าใจกันในเรื่องของหุ้นส่วนก็จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของคู่ครองใครโสดมีเกณฑ์นะคะ จะเจอคนที่ถูกใจนะคะ พบรักแบบอุปถัมภ์นะคะ หมายความว่ายังไงคนที่จะเข้ามาจะพร้อมเปย์พร้อมอุปถัมภ์นะคะ อ่า ในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ แต่ต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เนื่องจากนะคะ อ่า ในเรื่องของความรักต้องระวังนะคะ ในเรื่องของนะคะ เนื่องจากดาวนะคะ ราหูเล็งมานะคะ เล็งมาที่ปัตตานีนะคะ คู่ครองนะคะ และก็ราหูก็ตกวินาศด้วยต้องระวังคนที่เข้ามาจีบคุณนะคะ เพราะราหูบางครั้งมันจะหมายถึงการหลงไหลนะคะ หมายถึงการหลอกลวงนะ ยังหมายถึงอะไรอีก หมายถึงการลุ่มหลง ฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยบางครั้งค่ะก็มาแบบ อื้อหือ ทำให้คุณนะคะ หลงไหลเลยนะคะ อ่า นะคะ บอกว่าโสดโสดแต่ไม่ได้โสดตรงนี้ต้องระวังตรวจทานดีๆ ยัง ยังไงก็แล้วแต่สำหรับคนโสดนะคะ อ่ะ เขาจะมาแบบสายเปย์นะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนตัวนะคะ อย่าเพิ่งที่จะนะคะ ใจร้อนนะคะค่อยๆศึกษากันไปนะคะ ค่อยๆศึกษาดูไปก่อนว่าเขาคนนั้นโสดจริงไหมนะคะ เขามีเจ้าของอยู่หรือไม่ต้องระวังนะคะ เพราะคนที่เข้ามาสายเปย์ต่างๆ บางทีก็อาจจะนะคะ มีคู่ครองอยู่แล้วตรงนี้ต้องตรวจทานดีๆ ถ้าเราแบบอ่ะ อื้อหือ คนนี้ต้องใช่เลย คนนี้ต้องเป็นเนื้อคู่ฉันเลย คนนี้ฉันจะต้องแต่งงานกับคนนี้นะคะ อย่าเพิ่งเร่งรีบค่ะ ถ้าคุณยังโสดอยู่ อยู่ระหว่างพูดคุย ตรวจทานกันไปก่อน อย่าใจร้อนค่อยๆดูเขาโสดจริงไหม ต้องระวังเพราะราหูเนี่ยแหละ บางครั้งมันหลงไหลกันเรื่องนะคะ เขาเรียกว่าเรื่องเพศกันมากกว่านะคะ เรื่องความรักนั่นเอง ตรงนี้ต้องระวังนะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของคนมีคู่กันบ้างค่ะนะคะ ความรักนะคะ สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้ อ่า ดวงมีมหาเสน่ห์ เขาเรียกว่ารักโรแมนติกค่ะ แฟนเอาอกเอาใจค่ะนะคะ ช่วงนี้แฟนหลงไหลเป็นพิเศษนะคะ อ่า ทุ่มเหมือนกันค่ะ อยากจะกินอะไร อยากจะไปไหนแฟนเอาใจค่ะ ถือว่าดีเพราะเขาเป็นแฟนเรานะนะ คบกันมาแล้ว เป็นแฟนกันแล้ว หรือภรรยาเรา หรือสามีเรา เขาเอาใจเราอย่างเงี้ยไม่ผิดค่ะ เพราะอะไรเรานะ เป็นคู่กันแล้ว นะคะเลือกกันเป็นแฟนแล้วแต่งงานกันไปแล้วก็ถือว่าดีค่ะนะคะอ่ะ อ่าฉะนั้นช่วงนี้ค่ะแฟนกับคุณจะมีความรักดูดดื่นมีเสน่ห์โรแมนติกเป็นพิเศษรักกันมากขึ้นค่ะฉะนั้นสำหรับคนมีคู่ก็ค่อนข้างรักกันโอ้โหมีเสน่ห์ดึงดูดซึ่งกันและกันโรแมนติกทั้งคู่ค่ะนะคะความรักค่อนข้างดีค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของความรักของคนโสดแค่นะคะค่อยๆดูไปแค่นั้นเองนะอาจารย์ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดเสมอฉะนั้นเราอย่าเพิ่งใจร้อนบางทีเจอกันปุ้งปังปุ้งปังแม่เหล็กดึงดูดเข้าหากันเลยอุปถัมภ์ค้ำจุนเปเราอย่างเดียวเลยนะคะเราลืมไปว่าเขาเปเราอย่างดีเขาลุ่มหลงเราไปเลยเราลืมดูว่าเอ๊ะเขาโสดจริงไหมนะคะฉะนั้นเช็คเช็คก่อนนะคะสำหรับคนโสดเนาะ มาดูด้านสุขภาพบ้างช่วงนี้ระวังการคิดมากวิตกกังวลความเครียดนะคะเพราะเนื่องจากมันตกดาวพระเสาร์ค่ะเป็นดาวแห่งการเครียดวิตกกังวลค่ะระวังการคิดมากในเรื่องบุตรบริวารนะหรือการเงินค่ะนะคะพอจะส่งผลเรื่องการปวดหัวนะคะเพราะนะคะอ่าเวลาคิดมากๆค่ะมันก็ลงกระเพาะค่ะแล้วก็เรื่องอ่าปวดศีรษะด้วยนะคะและยังต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับช่องปากด้วยยังไงก็หมั่นดูแลสุขภาพก็แล้วกันนะคะปิดท้ายการเสริมดวงชะตาค่ะนะคะการเสริมดวงชะตาเนื่องจากชาวราศีมีนนะคะอ่าสิ่งต้องระมัดระวังเลยเนื่องจากในดาวนะคะช่วงนี้มีดาวราหูสถิตอยู่ในภพเรือนด้วยฉะนั้นค่ะการเสริมเสริมดวงชะตาที่ไม่เสียเงินเลยค่ะทำบุญทำทานฝึกสติฝึกสมาธิค่ะเมื่อเรามีสติเราย่อมมีปัญญานะคะปัญญาตัวนี้คือปัญญาจากจิตวิญญาณค่ะนะคะการเสริมดวงชะตาคือยกจิตยกใจเราให้สูงขึ้นนะคะให้เห็นจิตวิญญาณตัวเองให้เห็นจิตเดิมแท้ตัวเองค่ะเพราะเมื่อไรคุณเห็นจิตเดิมแท้จิตวิญญาณคุณคุณจะมีปัญญาข้างในปัญญาข้างในนี่แหละเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณค่ะมันจะนำพาให้คุณนะคะแก้ปัญหาสิ่งต่างๆได้ไม่ประมาทในการพบปะผู้คนไม่ประมาทในการใช้ชีวิตค่ะคุณก็จะรู้อะไรดีไม่ดีนะคะแล้วก็จะมีแต่ความโชคดีเพราะการฝึกสติฝึกสมาธิตัวนี้เนี่ยแหละคือการทำบุญสร้างบารมีให้กับตัวเองที่ไม่เสียเงินเลยค่ะนะคะทำที่ไหนก็ได้ที่บ้านก็ได้ทำได้ทุกขณะการฝึกสติฝึกสมาธิค่ะส่วนวิธีการฝึกนะคะอ่ามีสอนกันทุกศาสนาแต่จะใช้อุบายการสอนที่แตกต่างกันอย่างเราชาวพุทธก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนเยอะแยะค่ะ นะคะพระอาจารย์ที่เรานับถือก็ไปศึกษาเรียนรู้เอาค่ะไปเลือกเอาตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธาได้เลยค่ะนะคะหรือเราจะฝึกเองฝึกสมาธิที่บ้านดู YouTube นะแล้วก็ฝึกเอาก็ได้ค่ะก็ไปเลือกดูค่ะเพราะการฝึกสติฝึกสมาธิมันคือจิตเราค่ะเราฝึกได้ตลอดเวลาค่ะนะคะ นี่ก็คือในเรื่องของการเสริมดวงชะตาชีวิตการงานการเงินความรักชาวราศีมีนประจำเดือนนะคะกรกฎาคมค่ะ การพยากรณ์ครั้งนี้เป็นเพียงเกณฑ์ภาพรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะ ฉะนั้นให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับใครชมแล้วนะคะ เกณฑ์มันก็อาจจะใช่หรือไม่ใช่สำหรับบางคน ฉะนั้นส่วนใครที่มีเกณฑ์คล้ายๆกับสิ่งที่อาจารย์อ่านนะคะ ก็ให้นะคะ ให้ระมัดระวังไว้เท่านั้นนะคะ แต่ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไปเชื่อสิ่งที่อาจารย์พยากรณ์นะ ให้คุณจำไว้เลยค่ะ ถ้าเรามีสติเรามีสมาธิค่ะ ชีวิตเราก็มีแต่ความโชคดีแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพยากรณ์นะคะ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านค่ะ นะคะ มีแต่ความโชคดี หมั่นฝึกสติ หมั่นฝึกสมาธิค่ะ มีดวงตาเห็นธรรมกันทุกคนนะคะ สติปัญญาเราเนี่ยแหละจะพาชีวิตเราให้รุ่ง รุ่งเรืองนะคะ รุ่งโรจน์โชคดีร่ำรวยค่ะ เพราะสติปัญญาตัวนี้ค่ะ ก็คือจิตภายในของทุกท่านค่ะ เราฝึกสติฝึกสมาธิค่ะนะคะ ชีวิตเราก็จะมีแต่ความโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ